เกษตรหมูพอเพียงสวัสดีพี่น้องวันนี้ก็เกษตรหมูพอเพียงเลยพามาตอนลิ้นจี่นอพอหนึ่งใส่ใหญ่ให้ลูกค้าพี่น้องก็ดีต้นละสองหมื่นพี่น้องต้นละสองหมื่นเพราะว่าเขาคัด คัดแยกต้นพันธุ์ไว้ต่างหากพี่น้อง แยกต้นมีผลผลิตไว้ต่างหากนี่ครับต้นพันธุ์ต้นใหญ่พี่น้องวิธีเรียกก็เรียกกิ่งสวยงามครับกิ่งเป็นแนวตรง มีมีปุ่มใบเขียวเข้มครับ เขาต้องเลี้ยงไว้เลี้ยงเลี้ยงใบไว้ให้ได้สองปีพี่น้องแล้วการตอนก็มีประมาณนี้พี่น้อง ลอกเปลือกพี่น้อง ตัดเนื้อเยื่อ เทคนิคพิเศษพี่น้องเขาขูดไว้ขูดเนื้อเยื่อไว้นี่ไว้ประมาณสองอาทิตย์พี่น้อง หรือสิบสิบสี่วันเขาค่อยเอาปุ๋ยเผามามาหุ้มพี่น้องเพราะว่าเขาขูดไปแล้วหนึ่งอันดับแรกผิวสิแห้งเร็ว นี่ครับขั้นตอนประมาณนี้พี่น้อง อันนี้ประมาณหกนิ้วพี่น้อง ใส่ใหญ่พิเศษ การตอนใส่ใหญ่ก็คือการตอนใส่เล็กพี่น้องแค่เฮาใส่เบ้าปุ๋ยเผาด้วยปริมาณใหญ่ แล้วก็ ความกว้างกว้างของแผลก็ประมาณ สิบห้าเซนหรือยี่สิบเซนพี่น้องเพราะว่าการประสานของเนื้อเยื่อสิใช้เวลาโดนในการประสานอันเฮาเฮ็ดใกล้ๆ เนื้อเยื่อเขาจะประสานเร็วระบบรากจะบ่ออกนี่ครับเฮาก็ขุดได้ประมาณนี้พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อีก สองอาทิตย์ เราจะมามัดขุย ข้าวเบอร์นี้เข้าไปก็ ประมาณเดือนพฤษภามิถุนาก็เริ่มทำเลยพี่น้องใครสนใจก็ทักมาได้พี่น้องเบอร์โทรศูนย์เป็นหนึ่งศูนย์สอง เก้าเก้าเก้าสามแปดเกษตรหมูพอเพียงคือก็พี่น้องกิ่งในกี่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่โทรมาเลยพี่น้องรับรองออกดอกดกพี่น้อง